คุณผู้ฟังครับ เคยลองนับอายุองค์กรที่อยู่รอบตัวเราบ้างไหมครับ ตัวเลข ห้าสิบเจ็ด ปีสำหรับคนคนหนึ่งคือวัยแห่งความสุขุม วัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาว มีประสบการณ์และกำลังมองหาความยั่งยืนให้กับลูกหลาน แล้วสำหรับมหาวิทยาลัยล่ะครับ ห้าสิบเจ็ด ปีบอกอะไรเราบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MSU Insider กับผมแสนศักดิ์ขันทองครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่ที่ใกล้ตัวชาวมมสมากที่สุดนั่นก็คือ งานวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ หลายคนอาจจะเห็นป้ายประชาสัมพันธ์เห็นกำหนดการผ่านตาใน Facebook แล้วก็เลื่อนผ่าน คิดว่าเป็นแค่งานพิธีการประจำปี แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าคุณลองดูรายละเอียดจริงๆในปีนี้ มันมีเมสเสจหรือข้อความบางอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยกำลังสื่อสารกับเราครับ โดยเฉพาะธีมงานที่ชื่อว่า มมส สร้างสังคมที่ยั่งยืน วันนี้ครับผมเลยจะพาไปเจาะลึกกำหนดการทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำว่ามีอะไรซ่อนอยู่และทำไมปีนี้ ถึงเป็นปีที่เราควรกลับมามองมมส ในมุมใหม่ รับรองว่าฟังจบคุณจะอยากเดินไปร่วมงาน หรืออย่างน้อยก็ภูมิใจในความเป็นตักกศิลานครแห่งนี้กันครับ
เบื่อไหมกับข่าวประชาสัมพันธ์ที่อ่านแล้วต้องแปลไทยเป็นไทยอีกที ยินดีต้อนรับสู่ MSU Insider เจาะลึกทุกประเด็นร้อนในรั้วมมส วิเคราะห์ให้เห็นภาพ เล่าให้เข้าใจง่าย โดยแสนศักดิ์ขันทอง
เอาละครับคุณผู้ฟังเรามาเจาะลึกรายละเอียดของงานกันแบบทีละช่วงเวลากันเลยดีกว่าครับสำหรับงานวันคล้ายวันสถาปนาปีนี้จัดขึ้นในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานอาคารบรมราชกุมารีและพื้นที่โดยรอบครับ ผมอยากให้คุณผู้ฟังครับลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ภาพของมหาวิทยาลัยในยามเช้าช่วงเดือนธันวาที่มหาสารคาม อากาศน่าจะกำลังเย็นสบาย ลมหนาวพัดเบาๆ แสงแดดอุ่นๆ เริ่มส่องกระทบตัวตึก นี่คือบรรยากาศที่เราจะเริ่มต้นงานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปีกันครับ โดยกิจกรรมแบ่งออกเป็น สาม ภาคคือ ภาคเช้า ภาคบ่าย และภาคเย็น ซึ่งแต่ละช่วงมีหัวใจสำคัญที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ภาคเช้าเป็นรากฐานแห่งศรัทธาและการให้คุณค่าคนในบ้านครับ เริ่มกันที่ภาคเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นสิริมงคล กิจกรรมแรกคือการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปครับ หลายคนมองว่าเป็นแค่พิธีกรรมตามประเพณี แต่สำหรับชาวมมสครับการได้มาตักบาตรร่วมกันระหว่างผู้บริหารคณาจารย์นิสิตและบุคลากรมันคือภาพสะท้อนของคำว่าครอบครัวครับ มันคือช่วงเวลาสั้นๆที่เราวางยศถาบรรดาศักดิ์ลง แล้วมาทำบุญร่วมกันในฐานะพุทธศาสนิกชน หลังจากอิ่มบุญกันแล้วครับเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเข้าสู่ไฮไลท์ที่ผมชอบที่สุดของภาคเช้านั่นก็คือพิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติครับแน่นอนว่าปีนี้เรายังคงมีการมอบรางวัลให้กับอาจารย์ดีเด่นบุคลากรดีเด่นซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ทุกองค์กรต้องยกย่องคนเก่งคนดีเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาผลิตงานวิชาการดีๆสร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัยครับ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจผมพองโตและอยากให้คุณผู้ฟังโฟกัสเป็นพิเศษคือรางวัลกลุ่มคนทำงานปิดทองหลังพระครับปีนี้ทางมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญกับรางวัลคนดีสีมมสและที่น่ารักมากๆคือรางวัลแม่บ้านติดดาวครับคุณผู้ฟังครับลองคิดดูนะครับเวลาเราเดินเข้าตึกเรียนเข้าห้องน้ำหรือเดินผ่านทางเดินที่สะอาดสะอ้านเรามักจะลืมไปว่าใครคือคนเบื้องหลังความสะอาดเหล่านั้นใครคือคนที่ตื่นเช้ากว่าเรามาเก็บกวาดขยะใครคือคนที่คอยดูแลความเรียบร้อยให้บ้านหลังนี้มันน่าอยู่การที่มมสหยิบยกตำแหน่งแม่บ้านขึ้นมารับรางวัลบนเวทีเดียวกันกับศาสตราจารย์ผู้บริหารระดับสูงสำหรับผมเนี่ยมันคือ message ครับ message ที่ทรงพลังมากๆครับมันบอกเราว่าคุณค่าของคุณเนี่ยไม่ได้วัดกันที่วุฒิการศึกษาแต่วัดกันที่ความทุ่มเทในหน้าที่ของตัวเองนี่คือก้าวแรกของความยั่งยืนครับคือการเคารพ respect เคารพทุกฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนองค์กรนอกจากนี้ยังมีรางวัลนักเรียนดีเด่นจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามทั้งฝ่ายประถมและมัธยมรวมถึงนิสิตดีเด่นด้วยครับเป็นการส่งต่อไม้ผลัดแห่งความดีจากรุ่นสู่รุ่นที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับครับขยับมาที่ภาคบ่ายครับเวลา สิบห้านาฬิกาครับเราย้ายกันขึ้นไป ที่ห้องประชุมหนึ่งชั้นสี่ อาคารบรมราชกุมารี บรรยากาศช่วงนี้จะเปลี่ยนจากความอบอุ่นแบบครอบครัว มาเป็นความเข้มข้นในเชิงวิสัยทัศน์ กิจกรรมหลักในภาคบ่ายคือพิธีมอบโล่ รางวัลเชิดชูเกียรติภาคีเครือข่ายหรือ เอ็ม เอส ยู Partner Award สองพันยี่สิบห้า ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจครับ คำว่า Partner ครับหรือว่าภาคีเครือข่าย ในพศเนี้ยมันสำคัญมากครับ มหาวิทยาลัยยุคใหม่ไม่สามารถอยู่แบบโดดเดี่ยว หรือว่าเป็นหอคอยงาช้าง Ivory Tower ที่วันๆสนใจแต่วิชาการได้อีกแล้ว การมอบรางวัลนี้ครับแสดงให้เห็นว่ามมสเนี่ยกำลัง ขอบคุณและกระชับความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือชุมชน ที่เข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ หรือแม้แต่ตัวของบุคคลเองก็ดีครับ เพราะความรู้จากมหาวิทยาลัย ถ้าไม่ได้มาจากภาคเอกชนหรือชุมชน ช่วยนำไปใช้จริงเนี่ย มันก็แค่กระดาษครับ รางวัลนี้จึงเป็นเหมือนคำสัญญาว่า เราจะเดินไปด้วยกันครับ และต่อเนื่องด้วยกิจกรรมเสวนาในหัวข้อมมสสร้างสังคมที่ยั่งยืน หัวข้อนี้ครับไม่ใช่แค่การตั้งชื่อเสหรูนะครับ แต่มันคือโจทย์ระดับโลกแล้วนะครับ Sustainability นะครับ หรือความยั่งยืนเนี่ยครับ เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกกำลังมุ่งไปครับ การที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามหยิบยกประเด็นนี้มาพูดคุยกับภาคีเครือข่ายเนี่ย มันสะท้อนว่าเราเนี่ยกำลังมองไกลไปกว่าการผลิตบัณฑิตครับ เรากำลังมองว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาความยากจน ปัญหาสิ่งแวดล้อม หรือว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำในภาคอีสานได้อย่างไรครับ ผมเชื่อว่าในวงเสวนานี้ครับจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นมากมายครับ และน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวมหาสารคาม และจังหวัดใกล้เคียงอย่าง แน่นอนครับ และแล้วครับก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ ภาคเย็นเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเราจะกลับลงมาที่ลานอาคารบรมราชกุมารีอีกครั้งครับ แต่คราวนี้บรรยากาศจะเปลี่ยนไปครับ แสงแดดเริ่มอ่อนลง ไฟประดับประดา เริ่มสว่างไสว เตรียมพร้อมสำหรับการเฉลิมฉลอง พิธีการในช่วงเย็นจะเริ่มต้นด้วยความสง่างามและความจงรักภักดีครับ เราจะร่วมกันรับชมสารคดีสั้นเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมยืนสงบนิ่ง เก้าสิบสาม วินาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตัวเลข เก้าสิบสาม วินาทีนี้มีความหมายนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งความเงียบงันที่ดังก้องไปด้วยความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นช่วงเวลาที่ชาวมมสทุกคนเนี่ยจะได้รวมใจเป็นหนึ่งเดียว จากนั้น จะเป็นพิธีมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น การที่ศิษย์เก่าที่จบไปแล้วประสบความสำเร็จแล้วกลับมารับรางวัลที่บ้านเก่าแห่งนี้ครับ มันเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญมากสำหรับน้องๆนิสิตปัจจุบันครับ มันทำให้เห็นว่ารุ่นพี่ที่นั่งเรียนห้องเดียวกับเราเนี่ยนะครับ เดินโรงอาหารเดียวกันกับเรา วันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถไปเป็นผู้นำเป็นคนเก่งในสังคมได้ครับ รางวัลนี้จึงเปรียบเสมือนเข็มทิศให้กับรุ่นน้องนะครับ และไฮไลท์สุดท้ายที่ผมต้องพูดถึงคือ เพราะมันคือ masterpiece ครับของงานศิลปะวัฒนธรรมปีนี้ นั่นก็คือการแสดงบนเวทีครับ ในกำหนดการระบุว่าเราจะได้ชมการแสดงบัลเล่ต์จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ และดนตรีพื้นบ้านวงโปงลางเสียงอีสานจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับบัลเล่ต์ศิลปะการเต้นชั้นสูงจากตะวันตกที่เน้นความพลิ้วไหว ปลายเท้าที่งดงามความเป็นสากล แล้วมาอยู่บนเวทีเดียวกับวงโปงลางนะครับ เครื่องดนตรีที่มีจังหวะสนุกสนานม่วนซื่นนัวๆเสียงพิณเสียงแคน นี่เป็นจิตวิญญาณของคนอีสานที่เป็นจิตวิญญาณของคนอีสาน การนำเสนอสองสิ่งนี้มาอยู่ในงานเดียวกันนะครับและอาจจะมีการแสดงร่วมกันที่เป็น collaborate มันคือการประกาศตัวตนของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้ชัดเจนที่สุดครับ นั่นคือการมีความเป็น glocal ครับ glocal คือคำว่า global บวกกับคำว่า local เรามีมาตรฐานทางวิชาการและศิลปะที่เป็นสากลที่เรียกว่า global แต่เราไม่เคยลืมรากเหง้าและก็ภูมิปัญญาแห่งท้องถิ่น ที่เรียกว่า local เราพร้อมจะก้าวไปสู่โลกกว้างด้วยปลายเท้าแห่งแบบบัลเล่ต์แต่หัวใจของเรายังเต้นเป็นจังหวะหมอลำและโปงลางเสมอครับ นี่คือเสน่ห์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของกิจกรรมทั้งหมดตลอดวันในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ครับ ตั้งแต่งานบุญยามเช้าที่อบอุ่น งานเสวนาวิชาการยามบ่ายที่เฉียบคม จนถึงงานเฉลิมฉลองยามค่ำคืนที่งดงามตระการตาครับ ทุกกิจกรรมถูกเรียงร้อยภายใต้แนวคิดมมสสร้างสังคมที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่งานวันเกิดมหาวิทยาลัยครับ แต่คือวันรวมพลังของคนที่มีหัวใจเดียวกัน หัวใจสีเหลืองเทาครับ ครับคุณผู้ฟังครับฟังกำหนดการทั้งหมดแล้วผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังวางตารางเวลาลงสักครู่ครับแล้วมาคุยกันแบบเปิดใจในฐานะรายการของเราครับ MSU Insider ครับผมมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวตอนเห็นธีมงานในปีนี้ว่าเอ๊ะทำไม ห้าสิบเจ็ด ปีปกติเรามักจะเฉลิมฉลองใหญ่ใหญ่โตตอนตัวเลขกลมๆใช่ไหมครับนะห้าสิบ ปี หกสิบ ปีหรือว่าทศวรรษใหม่แต่เลข ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ดูธรรมดาแต่ในความธรรมดานั้นผมกลับมองว่ามันคือความจริง ความจริงครับ reality ครับ มันเหมือนคน วัยใกล้เกษียณหรือว่าองค์กรที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนตกผลึกครับ มันไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการเห่อของใหม่ครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการลองผิดลองถูกอีกต่อไปครับ แต่มันคือช่วงเวลาแห่งการมองหาความมั่นคงที่จะส่งต่อไปยังอนาคต นั่นจึงเป็นที่มาของธีมมมสสร้างสังคมที่ยั่งยืนครับคำว่า Sustainability เนี่ยครับหรือความยั่งยืนเนี่ยถูกพูดถึงบ่อยมากในยุคนี้ จนบางทีกลายเป็นคำล้นโหลที่ใครๆก็พูดกันครับ แต่ถ้าลองถอดรหัสจากสิ่งที่เกิดขึ้นในงานในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้เราจะเห็นนิยามของความยั่งยืนฉบับมมสที่น่าสนใจครับ แล้วก็ผมสรุปออกมาเป็น สาม ประเด็นที่อยากจะชวนคิดนะครับ ประเด็นแรกครับ Sustainability is inclusivity หรือความยั่งยืนคือการไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ผมประทับใจมากครับ และขอย้ำอีกครั้งคือเรื่องของรางวัลแม่บ้านติดดาวครับ ในเชิงโครงสร้างสังคมหรือว่าโครงสร้างองค์กรเนี่ยเรามักจะให้ค่ากับคำว่า head หรือว่ามันสมองผู้บริหารนักวิจัยอาจารย์ระดับท็อปนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่เรามักจะลืมคำว่า hand ครับ หรือว่ามือที่คอยประคอง คอย support พื้นฐานชีวิตให้เราครับ การที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามตัดสินใจมอบรางวัลให้พี่ๆ ป้าๆ แม่บ้านนะครับ บนเวทีเดียวกับผู้บริหารมันคือการส่งสารที่ทรงพลังมากว่า ความยั่งยืนจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าคนตัวเล็กที่สุดในองค์กรไม่มีความสุขครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งมีงานวิจัยระดับโลก แต่ห้องน้ำสกปรก ตึกเรียนทรุดโทรม หรือพนักงานระดับปฏิบัติการถูกละเลย มหาวิทยาลัยนั้นจะยั่งยืนได้จริงหรือ การให้เกียรติกันแบบนี้ครับ มันคือการสร้าง Social Sustainability นะครับ หรือความยั่งยืนทางสังคม ลดช่องว่างสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ ให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่านี่คือบ้านของฉันเหมือนกันนะ และเมื่อทุกคนรักบ้านครับ บ้านมันจะแข็งแรงนะครับ ประเด็นที่ สอง คือ the power of partnership ครับ ความยั่งยืนคือการเลิกเดินคนเดียวครับ การมีรางวัล MSU Partner Award เนี่ย แล้วก็เวทีเสวนาเครือข่ายในช่วงบ่ายมันสะท้อนถึง mindset ใหม่ของโลกการศึกษานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมหาวิทยาลัยอาจจะเป็นหอคอยงาช้างที่ใครจะเข้ามาเนี่ยต้องปีนบันไดสูงๆขึ้นมาหาความรู้แต่ยุคนี้ครับหอคอยนั้นต้องทลายกำแพงครับมมสในวัย ห้าสิบเจ็ด ปีเนี่ยกำลังบอกสังคมนะว่า ฉันทำคนเดียวไม่ไหว และฉันจะไม่ทำคนเดียว การดึงภาคเอกชนองค์กรท้องถิ่น และศิษย์เก่าเข้ามาเป็น partner ครับ มันเป็นการสร้างระบบนิเวศ Ecosystem นะครับ มหาวิทยาลัยครับ มีองค์ความรู้ knowledge แต่ชุมชนและเอกชนมีโจทย์จริง real world problems และทรัพยากรครับ resource เมื่อทั้งสองสิ่งมาเจอกัน มันถึงจะเกิดนวัตกรรม สังคมที่แก้ปัญหาได้จริงครับ ไม่ใช่แค่งานวิจัยขึ้นหิ้งนี่แหละครับคือความหมายของคำว่ารับใช้สังคมในบริบทปี สองพันยี่สิบห้า มันไม่ใช่แค่การลงไปแจกของแต่คือการจับมือกันทำธุรกิจเพื่อสังคมหรือแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับ ประเด็นที่ สาม ครับ Roots and Wings รากที่ลึกและปีกที่กว้างครับ ผมชอบสัญลักษณ์ของการแสดงช่วงเย็นมากครับบัลเลต์เจอโปงลางเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนแค่การแสดงโชว์ แต่ถ้าวิเคราะห์ให้ลึกถึงมันคือ survival strategy ที่หรือว่าเรียกว่าเป็นกลยุทธ์การอยู่รอดขององค์กรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้ามมสเนี่ยยึดติดแต่ความเป็นอีสานดั้งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยไม่เปิดรับโลกภายนอกเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นแค่พิพิธภัณฑ์ที่คนรุ่นใหม่เข้าไม่ถึง แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าเราวิ่งตามตะวันตก เอาแต่ความเป็นอินเตอร์จนทิ้งรากเหง้าเนี่ยเราก็จะกลายเป็นมหาวิทยาลัยที่ไร้ตัวตน no identity หาที่ไหนก็ได้ในโลกครับ การที่มมสเลือกที่จะโชว์ทั้งสองอย่างเนี่ยหรือผสมผสานมันเนี่ยคือการบอกว่าเรามีรากมี roots คือภูมิปัญญาอีสาน ความอดทน ความจริงใจ วัฒนธรรมที่งดงาม และเราก็มีปีก wings คือมาตรฐานสากล ความทันสมัย เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ คนที่มีทั้งรากทั้งปีกครับ คือคนที่บินได้สูงโดยไม่ลืมว่าตัวเองมาจากไหนครับ และนี่คือ ดี เอ็น เอ ของเด็กมมสครับที่มหาวิทยาลัยพยายามจะปั้นนะครับ ครับคุณผู้ฟังครับ ห้าสิบเจ็ด ปีของมมสในวันนี้จึงไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลองให้กับตึกรามบ้านช่อง แต่มันคือการเฉลิมฉลองให้กับทิศทางที่เรากำลังจะเดินไปครับ ผมอยากทิ้งท้ายคำถามชวนคิดให้คุณผู้ฟัง ไม่ว่าคุณจะเป็นนิสิตที่กำลังเรียนอยู่ เป็นศิษย์เก่าที่จบไปแล้ว หรือว่าเป็นบุคลากรในมหาวิทยาลัย ในธีมสร้างสังคมที่ยั่งยืนนี้ จิ๊กซอว์คุณคือชิ้นไหนครับ คุณอาจจะเป็นจิ๊กซอว์แห่งความรู้เหมือนท่านอาจารย์ คุณอาจจะเป็นจิ๊กซอว์แห่งการสนับสนุนเหมือนพี่ๆบุคลากร คุณอาจจะเป็นจิ๊กซอว์แห่งความหวังเหมือนน้องๆนิสิต ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ ลองกลับไปมองมหาวิทยาลัยของเราด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปดูนะครับ ไปมองให้เห็นคนที่อยู่ในเบื้องหลังความสำเร็จ ไปมองให้เห็นรากเหง้าครับที่ทำให้เรามีวันนี้ แล้วคุณจะพบว่าความยั่งยืนไม่ใช่หน้าที่ของอธิการบดีคนเดียว แต่เริ่มต้นที่ใจของพวกเราทุกคนนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอเน้นย้ำรายละเอียดสำหรับคนที่สนใจอยากจะไปร่วมงานนี้อีกครั้งครับ งานมีวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารบรมราชกุมารี ใครสะดวกช่วงเช้า ไปตักบาตรกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ใครอยากฟังเสวนาดีๆ หรือว่าแสดงความยินดีกับ partner ในช่วง บ่ายสามเนี่ยก็ เรียนเชิญนะครับ หรือว่าติดตามรับฟังการถ่ายทอดสดนะครับ ทั้งสื่อโซเชียลหรือว่าจะเป็นสถานีวิทยุของมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ได้นะครับ ส่วนใครอยากจะสัมผัสบรรยากาศอบอุ่นชมการแสดงสวยๆก็ไปเจอกันช่วง ห้าโมงเย็นครับ ในเรื่องของการแต่งกายเนี่ยก็ขอความร่วมมือสวมชุดผ้าไทยโทนสีสุภาพ หรือชุดสุภาพโทนไว้ทุกข์นะติดโบไว้ทุกข์นะครับเพื่อความเหมาะสมและเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับน้องๆนิสิตก็ชุดถูกระเบียบจัดเต็มไปเลยครับ ถ่ายรูปสวยแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับงานวันสถาปนาไม่ใช่แค่วันเกิดของตึกหรือว่าสถานที่ครับ แต่มันคือวันเกิดของจิตวิญญาณความเป็นมมสที่อยู่ในตัวพวกเราทุกคนครับ ห้าสิบเจ็ด ปีผ่านไป มาร่วมกันก้าวต่อไปครับสู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เวลาของ MSU Insider หมดลงแล้วครับ ใครไปร่วมงานถ่ายรูปมาอวดกันในเพจได้นะครับ หรือมีความเห็นยังไงกับก้าวที่ ห้าสิบเจ็ด ของมมส คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
เพราะเรื่องราวในมหาวิทยาลัยใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราว Insight ในตอนต่อไป